เออให้เสร็จแม่มาจะทำงาน
เอาหัวมาฝั่งนี้แม่
ไม่ลำบากเลยใช่ปะ
ไม่
ชื่อแม่เหรอ
แม่ค่อยลุกขึ้นลงมานั่งหน่อยลุกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะได้เสร็จแล้วลุก
มาลงไม่ได้
เดี๋ยวค่อยมานั่งตรงกลาง
ไม่เป็นคนกลาง
เอาหัวมานี่
อ่ะ
อ่ะถ่ายวิดีโอนะแล้วใช่
เป็นการมอบ bondijelly แบบใหม่ค่ะเพื่อนๆมา
มาเดี๋ยวเอาให้
อ่ะแม่มานั่งพาดเลยนอนพาดเลย
เออให้เสร็จแม่มาจะทำงาน
เอาหัวมาฝั่งนี้แม่
แม่นอนสบายๆแล้วเป็นไร
ไม่ตูดแม่ต้องอยู่ฝั่งนู้นเออ เธอพี่
โอเคอ่ะหนึ่งสองสามเจ๊ แม่รู้สึกไงตอนนี้
สบายดี
แม่มองกล้อง
ไม่ลำบากเลยใช่ปะ
ไม่
อ่ะพวกเราอยากบอกความในใจอะไรแม่
เอาคอเสื้อ
รักแม่
อยากให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
กูอยากให้เฮียทำดีกับแม่บ้าง
คัดดิ
เดี๋ยว
บอนนี่เจลลี่สูตรไหนคิดว่าเหมาะกับแม่ที่สุดคะ
กระดูก
กระดูก
แคลเซียมใช่ไหม
แล้วก็สมอง
แต่เมื่อคืนแม่เล่าให้ฟังนี้เมื่อวานกิน fish oil แล้วเป็นยังไง
ง่วง
หลับดิครับทำกับข้าว
นั่ง
ทำไข่เจียวอยู่หลับ
ชื่อแม่เหรอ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 
มาถ่ายงานอยู่กับโบแล้วสงสัยว่าทำไมหาวสามหาวสี่หาวอ๋อกินบอนดี้ตอนที่ถ่ายงานกับบิวอะมาบอกแล้วว่ามากินไม่ได้นะมากินแล้วเดี๋ยวมันจะง่วงโอ้โหง่วงเหงา
คือใส่
พูดไม่ได้นะ
อันนี้พูดไม่ได้นะเฮียเฮ้ยทำไมเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยวะ
โอ้โห ก็เลย
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรลับที่แม่ชอบกินทุกวันเลยคือเจลลี่วิตซีใช่ไหม
ใช่
เออดีมากเป็นยังไงคะเจลลี่วิตซี
ก็เมื่อวานเห็นก็เห็นวิ่งขึ้นกระได
อันนี้ใส่สารอินทผลัมลงไป วิตามินซีเยอะ
คือวิ่งขึ้นกระไดเนี่ย
อินทผลัมด้วยนะ
อินทผลัมวิตามินซีเยอะอินทผลัม
วิตามินซีนี่มีผลไม้ที่วิตามินซีสูงถึง9ชนิดนะคะแล้วก็เป็นวีแกนเป็นเจด้วยนะคะเป็นเจมังสวิรัติคนทานมังสวิรัติกินได้
เป็นวีแกน
ก็ไปเลย
นะคะ ค่ะ เราเป็นอะไร
คืออยากเล่นกับกล้วย เอาให้หมูก็ทุกวัน
อ่า
กล้วยชอบเดินไป
ไม่มารู้สึกว่ากิน
กล้วยชอบเดินไปถึงปุ๊บกล้วยชอบบอกว่าขอหมูหน่อยครับ
เออต่อ
มารู้สึกว่าตอนนี้ที่มากินทุกวันเนี้ย ตอนนี้มากินผิวแล้วหน้ารู้สึกแต่งแล้วแบบเรียบเนียน
ติดทนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันแป้งติดแล้วมันใสๆอ่ะ
ติดแต่กลางคืนเนี่ยไม่สามารถล้างออกได้เลย มันเป็นเจลลี่ที่แบบดึงดูดมึงอย่าช็อต
เฮียเฮีย
โอเคมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
มาหนึ่งสอง
มา
โอ้โห
สาม
น้ำลายหยดออกมาโบ
มา รูปเลย
หนึ่งสองสาม
อ่ะเริ่ม
วันแม่ปีนี้
วันแม่ปีนี้ให้ bondijelly
ในสุขภาพกับแม่เราหนึ่งแบบ
วันแม่ปีนี้ให้ bondijelly เซตสุขภาพกับแม่เรา
เย้
รักแม่ค่ และแม่ค่ะ แม่ค่ะ
รักทุกคนค่ะ
จบ ดันลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขาบิวมาแม่เฮียเฮียขาหัก
ไม่มันเอาลงมาไว้ตรงนี้ก่อน ได้ไหมอยู่นี่ไงเห็นป่ะสบายป่ะล่ะ
ไอ้เหี้ยให้แม่นอนอย่างนี้จะดีวะ